Java Family.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการน้องจาวาซ่านะครับก็
สวัสดีค่ะ
เรามาอยู่กันที่หาด
หาดสอค่ะ
สอครับ
หาดสออยู่ในเขตกรมสรรพาวุธนะคะ
ครับ
ของอำเภอสัตหีบ
ของ อำเภอสัตหีบครับ
จังหวัดชลบุรีค่ะ
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ที่แรกคือเรามาที่หาด อะไรก่อนนะหาดทรายแก้วนะครับที่อยู่ในศูนย์ฝึกทหารใหม่ก่อนนะครับ
หาดทรายแก้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็มากันที่ ต่อกันมาที่หาดสอนะครับซึ่งหาดสอเนี่ยก็หาดเนี่ยคือเหมือนทางเข้าค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่า
หาดสอ อืม
เรา GPS เนี่ยให้มาทาง
กรมสรรพาวุธ
คล้ายๆ กรมสรรพาวุธนะแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าทางนั้นนะครับ
อ่า เขาไม่เข้าทางนั้นเขาให้ไปเข้าทางสามแยกเตาถ่านนะคะ
ใช่ใช่
สามแยกบ้านเตาถ่านที่อยู่ในสัตหีบ
ใช่ก็ซึ่งอยู่ตรงสะพานลอยนะฮะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยครับ
อ่า ใช่
ก็ช่วงนี้ในปี 2565 นะครับก็กำลังทำถนนอยู่
กำลังทำถนนทั้งเส้นเลย
นะ ก็มันจะทำให้แบบเขาเรียกอะไรการเดินทางเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
ใช้เวลา ใช่ค่ะ
จากหาดที่เรามาคือใช้เวลาเท่าไหร่นะประมาณ 40 นาทีเนาะ
ประมาณ40 นาทีค่ะ
ครับก็คือจากตัวหาดทรายแก้วมานะครับ
ค่ะ
ครับทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้ท่านผู้ชมนะก็คือหาดเนี้ยเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะได้ลงเล่นน้ำหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเราเพิ่งเล่นน้ำเมื่อกี้มาสนุกมากเลย
อืม จากหาดทรายแก้วมา
เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมนะครับดูบรรยากาศ ชายหาดนะครับดูน้ำทะเลดูทรายนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับก็คือเราเข้ามาที่แรกอะคือวันนี้วันที่ 30 เมษายนฝนตกนะครับ
เจอฝนเลย แต่ตอนนี้แดดออกแล้วเนาะตอนนี้ไม่มีฝนแล้ว
ใช่ฝนตก วันนี้เนี่ยก็คือที่แรกทำท่าจะแบบ ยูเทิร์นกลับแล้วครับแต่ว่าคุณพ่อบอกอุตส่าห์มาตั้งเยอะแล้วหาทางเข้าก็ยากก็เลย
ลองดูนะ
ลองดูครับแล้ว
มาถึงแล้วยังไงก็ต้องเห็น
ที่ถึงปุ๊บฝนก็จะ
อืม
เขาเรียกนี่แหละครับ
อืม
ครับ ทีนี้คือเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าหาดเป็นไงนะ
ค่ะไปใช่เนี่ยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูที่หาดกันไปเอามาแม่ถือร่มให้
ไปครับ
ไม่ต้องกางร่มก็ได้นะจะได้สวย
ท่านผู้ชมครับก็ วันนี้เรา ประมาณเที่ยงนะครับเราอยู่ที่หาดสอนะครับ
เที่ยง
ก็หาดสอเนี่ยคือเป็นหาดที่ หาจากระบบ GPS ได้เลยนะครับต่อมาจากหาดทรายแก้วนะครับอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะครับ ก็หาดเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือมันจะเป็นแบบอยู่ในเวิ้งของภูเขาเหมือนกันเนาะ
อืมอยู่ในเวิ้งของภูเขา
สองข้างจะเป็นภูเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าหาดเนี้ยคือเหมือนกับมีหินอยู่หน้าหาดเยอะพอสมควรนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถามเรื่องน้ำทะเลเดี๋ยวเราจะไปดูกัน น้ำทะเลเนี่ยคือค่อนข้างจะใสเลยนะครับ
ใสมาก
ใสแบบอย่างนี้แบบที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ
น้ำใสมากเลย
น้ำใสไหมน้ำใสไหม น้ำใส ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะคือเหมือนกับวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนของวันแรงเขาเรียกก่อนถึงวันแรงงานนะเขาก็จะมาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับ
ใส่เห็นเท้าเลย
คุณพ่อก็มาถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม ที่ติดตามรับชมนะครับก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันนะครับ ถ้าคุณพ่อดูนะหาดนี้น้ำจะนิ่งมากเลย
น้ำนิ่งนะแล้วทรายเนียนขาวเหมือนหาดทรายแก้วเลยแต่แค่บริเวณริมหาดอ่ะมันจะมีหินผสมทรายนะคะ
ทรายเนียนขาว ครับ มันจะมีหินครับ ครับ นี่ดูดิดูโหดูดิอ่ะใกล้ๆอีกนิดนึงท่านผู้ชมจะได้เห็นนะ นี่ดู
ไม่
ไม่พี่คุณแม่ต้องเอาเสื้อพี่จะวาขึ้นนิดนึงครับ
แม่เดี๋ยวแม่เอาเสื้อใส่ในกางเกงให้นะ
เอาใส่ในกางเกงได้ไหมครับ นี่
ไหนหันหน้ามาดูสิ
หาดนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเรามี เวลาเนี่ยเดี๋ยวเอาน้องจะวาเปลี่ยนเสื้อก็ได้เดี๋ยวลองจะลองดูนะครับเพียงแต่ว่าจะให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับว่าหาดนี้ เป็นยังไงนะครับ
แม่แต่หนูอยากเล่นน้ำไปชุด
นี่ ทำไมทรายถึงใสได้ขนาดนี้
เดี๋ยวเราไปเล่นที่เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีอีกหาดหนึ่งสวยกว่านี้
ทรายขาวเหมือนหาดทรายแก้วเลย
ทรายขาวเนียนเหมือนหาดทรายแก้วเลย
ทรายขาวจั๊วะเลยเอางี้ขาวจั๊วะเลย โอ้โห ขาวๆแบบนี้น่าลงเล่นน้ำมากไม่แปลกใจนะที่เราแปลกใจทีแรกเข้ามาถึงอุ้ยทำไมหาดนี้เหมือนมีคน
คนเยอะ นะ
ก็ไม่ได้แน่นอะแต่มีคน
คนเยอะ ไม่ได้แน่นแต่ปริมาณคนนักท่องเที่ยวเยอะเลย
เล่นกันห่างๆได้แต่คือรู้สึกว่ามีคน
เฮ้ยอารมณ์เหมือนอยู่เกาะเลยเวลาลงมาตรงเนี้ยคือทรายเนียนขาวแล้วน้ำใสมาก
ดูดิ ครับ
ดูสิ ใสไหมคะ น้ำใสมากถ้ามองลงไปนั่นนั่งท่องเที่ยวลงไปจนถึงนู่นเลย
พี่จะมาครับพี่จะมาพ่อจะไปชม บรรยากาศเรื่อยๆนะคือจะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศเราจะเดินกันในน้ำแล้วก็เราจะพูดฆ่าเวลาไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมจะได้รับชมบรรยากาศนะครับรับชมรับฟัง
จะว่า
สิ่งที่คุณพ่อสัมผัสนะครับแล้วก็ท่านจะได้
ไม่นั่งนะคะไม่นั่งนะ
ทราบนะครับว่าเอ๊ะอยากจะมาดีไหมหาดสอคุณพ่อบอกเลยว่า เราไปทะเลมาแล้วประมาณเกือบทั้งเดือนเดือนนี้นะครับ
<laughs> ใช่ทั้งเดือนเลยเที่ยวทะเลทั้งเดือนเลย
พี่จะว่า
พี่จะว่าไม่นั่งนะคะลูกไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูตรงหาดตรงนู้น
ไปลูกไป เราพาเพื่อนๆไปเดินเราจะเดิน survey ไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆผู้ชมนะได้ชมบรรยากาศนะครับว่าหาดสอเขาเป็นยังไงเนาะ
เหมือนที่นี่นักท่องเที่ยวเขาจะแบบมีกิจกรรมทำกันเยอะนะดู
เรา ใช่ใช่ใช่
เขาพายเรือกันเยอะมากเลย
ใช่คือเราไม่ได้มาหาดนี้เลยนะไม่เคยมาเลยหาดสอเนาะ
ไม่เคยมาเลยนี่เป็นครั้งแรก
เรามีแต่หาดนางรำนางรองนะครับ
ใช่ค่ะ
หาดสอเนี่ยก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ได้มานะครับ ไม่รู้ว่ามันมีหาดนี้ดูพอดูจากไอ้แผนที่ของ
ไม่รู้
GPS จึงเห็นว่าเอ้ยมันมีหาดนี้อยู่เนาะ แล้วก็เลยไปค้นหาดูนะครับ ก็ เสียดายที่คุณพ่อยังไม่มีโดรนนะครับก็ถ้ามีโดรนเนี่ยเราจะได้ดูภาพมุมกว้างนะคุณแม่ดูสิเห็นไหมมันเหมือนหาดที่เรามาหรือเปล่าหาดนั้นอะ
มีเกาะ ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะแต่น่าจะเป็นเกาะนะน่าจะเป็นเกาะ
ดูดิ นั่นคือหาดนะ แต่น่าจะเป็นเกาะแต่มันคือหาดเห็นไหม
เป็นหาดอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมีนักท่องเที่ยวด้วย
เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมอ่ะดู เหมือนเขาขึ้นเรือไปหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ใช่เขาน่าจะนั่งเรือไปนะ
ดูดิ ทำไมที่สัตหีบนี่ทะเลใสนะ
ทะเลสวยมาก
เราไปทางภาคใต้เราก็ประทับใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โหเจอทะเลสัตหีบเข้าไปนี่ คนละ feel เลย
สวยสวยเหมือนกัน
คือ feel เกาะทุกหาดเลยดีกว่า
เออใช่ใช่น้ำใสแบบทรายขาวมาก
แต่ คุณพ่อบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับคือที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นหาดของทหารทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ไอ้จุดสวยๆแบบเนี้ย
อืม
ของทหารทั้งหมดนะ
อยู่ในพื้นที่ของทหาร
ใช่ใช่ก็คืออยู่ในพื้นที่ของค่ายทหารนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็ อาจจะได้รับการดูแลที่ดีเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าข้อดีของหาดที่อยู่ในความดูแลของทหารคือพวกค่าบริการต่างๆจะถูกมากนะครับแล้วก็คือเขาเหมือนกับเก็บค่าบริการนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยคือเขาก็เอาไปจ้างชาวบ้านในพื้นที่หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือ
อย่าให้หมวกเปียกอย่าให้หมวกตกน้ำ
เอาไปเพื่อเอาไปทำความสะอาดเอาไปเก็บขยะเป็นค่าแรงค่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือไม่ก็เป็น ค่าบริหารจัดการพื้นที่เล็กๆน้อยๆฮะซึ่งมันถูกมาก ถ้าเทียบกับ ที่เราไป ใช้บริการต่างๆที่ไม่ใช่ของทหารนะครับ อันนี้คือ ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวก็จะนิยมนะที่จะมาเที่ยวหนึ่งก็คือที่เป็นของพวกทหารที่เขาดูแลนะเพราะว่าเรามั่นใจว่าพื้นที่สะอาด
อืม ใช่พื้นที่สะอาดเพราะมีทหารคอยดูแลนะคะ
นะครับ ครับแล้วก็ จะเข้าไปเหมือนกับเป็นของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างจะ ราคาถูกอะไรเงี้ยประหยัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวของกินเนี่ยคุณพ่อดูแล้วก็ไม่ได้แพงฮะของกินก็ราคาปกติเลย 35-40
อืม ตะกี้บอกราคาค่าเข้าไป
ค่าเข้ายังลืมค่าเข้า
ก็ค่าเข้าตะกี้เขาไม่ได้คิดเป็นคนนะเขาคิดเป็นรถยนต์เป็นคัน
คิดเป็นคัน รถยนต์เป็นคัน
รถที่เราเข้ามารถยนต์
ครับ
20 บาทนะคะต่อคัน 20 บาท
20 บาทครับ20 บาท ครับ
จะว่าอยากเล่นน้ำอีกแล้วน้ำใสีจริง
ดูเนี้ย ก็จะม นักท่องเที่ยวเนี่ยดูนะฮะท่านผู้ชมคุณพ่อไม่แน่ใจทะเลนี่มันจะเค็มเหมือนทะเลที่อื่นหรือเปล่า
ๆไม่รู้ว่าไหนให้จวาชิมเนี่ย
จะเค็มไหมเนี่ยทะเลอะ
<laughs> เค็มไหมทะเลที่นี่เค็มไหม
คือมันเหมือนมันไม่น่าจะเค็มนะเพราะน้ำมันใสขนาดนี้
อ๋อ ใช่มันเหมือนบ้านน้ำลาดเลยเนี่ยใสเหมือนบ้านน้ำลาดเลย
เหมือนน้ำคือทะเลที่นี่เหมือนน้ำจืด
เออเหมือนน้ำจืดเลยอ่ะ
แต่ว่า ครับ ท่านผู้ชมครับก็ถ้าผู้ชม กำลังรับชมเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของหาดสอนะครับหาดสอเนี่ยอยู่ที่สัตหีบนะเผื่อคุณพ่อพูด ย้ำหลายๆ ครั้งเผื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมมาถึงตอนนี้หรือไม่ได้ชมในช่วงต้นนะฮะ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะสักประมาณ แต่อย่าให้เกิน40 นาทีนะเพราะว่าก็เดี๋ยวคือจะมีรีวิวแบบทะเลแบบนี้เนาะ ในช่วงนี้คือยังมาเที่ยวได้อยู่นะเพราะว่าก็คือในช่วงของเดือนเมษาเอาง่ายคือต้นเดือนมีนามาเลย
ค่ะ
จนถึงเดือนเมษาทั้งเดือนอะเที่ยวแบบนี้ได้หมด พฤษภาเนี่ยก็ได้เพียงแต่ว่าอาจจะเจอฝน
อาจจะเจอฝนเล็กน้อย
เล็กน้อยแต่ไม่ได้มีผลทำให้ทะเลมันแบบ
ใช่
ขุ่นเลย
ใช่แต่กี้เราระหว่างทางเราเจอฝนนะแต่พอมาถึงทะเลแล้วโอ้โห คนละเรื่องกันเลย
ครับ
คือแบบน้ำทะเลยังใสแล้วพอแดดออกแล้วปุ๊บยิ่งสวยเลยอะ
ใช่ นี่เขาก็จะมีการเช่าห่วงยางกับเช่าเรือนะครับนะ โหดีฮะน่าสนุกนะครับนี่ นะฮะ ครับ บางคนก็ นี่ ครับ ก็คือทีแรกเรานึกว่าจะเป็นหินทั้งหาดนะจริงๆคือไม่ใช่นะ
ไม่ใช่มีหิน
หินแค่เล็ก แค่ตรงนั้นนะริมมันอ่ะ
แค่ตรงบริเวณหาดนะคะแต่ว่าพอเดินลงมาที่น้ำทะเล
ที่เหลือ ครับ
ไม่มีหินเลย
ไม่มีหินเลย
ไม่มีหินเลยมีแต่ทรายเนียนๆและขาวเท่านั้นเอง
เล็กโอ้ใช่ ใช่มีแต่ทรายเนียนๆเนี่ยแล้วขาวคุณพ่อบอกเลยว่าขาวๆเยอะมาก
เรายังไม่เจอปูเสฉวนเลยปูเสฉวนจะอยู่บนชายหาดเดี๋ยวลูก
ครับ เอาละฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหาดสอนะครับ โอ้นี่ถ้าเมื่อกี้เรา
เลี้ยวกลับนี่เสียดายเลยนะ
เลี้ยวกลับ นี่ผมบอกเลยเสียดายจริง เพราะว่า คือเหมือนคุณพ่อว่าแล้วคือมาแหละคือเอาเถอะช่างมันเอาให้ถึง
เอาให้ถึงนะยังไงมาให้ถึงเพราะว่าเนี้ยเป็นครั้งแรกของเราไงที่มาหาดสอนะเราต้องมาให้เห็นเลย
ได้ไม่ ใช่ใช่ จะข้างหน้าจะเป็นไงไม่รู้ให้ไม้เห็นกับตาก่อน
มาให้เห็นกับตาก่อน
ให้ได้สัมผัสบรรยากาศก่อน ก็เลยเอามาก็มา ตกก็ตก ครับก็ดีใจนะ คลิปนี้ก็ บรรยากาศก็ถามว่าดีไหมดีมากร้อนไหมร้อน
ร้อนอ่ะ
<laughs> แต่ลมเย็นๆมันคือความร้อนมันคนละแบบนะคือเหมือนว่าปกติเรามันจะร้อนแบบแสบๆแต่อันนี้คือร้อนแบบลมเย็นๆ
แต่มีลมเย็นๆ เห็นไหม จะมาหนูไม่บ่ายเพื่อนหนูเพื่อนบ๊ายบาย
ครับ
ตัดน้ำไม่ขาดเลยเหรอ
เพื่อจะว่าจะเปียกหรือเปล่าครับคุณแม่
จะว่าขยับมาอีกหน่อย
เพื่อ
จะว่าเห็นทะเลนี่คือแบบ
ใช่
พุ่งลงใส่เลยนะ
ใช่เขาเหมือนเขาชอบทะเลแหละนะ เอาละครับแล้วจากนี้ก็คือเดี๋ยวคุณ
ระวังนะ
พ่อจะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศด้านบนบ้างเนอะตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูป้ายทางเข้าหาดสอยเพื่อนๆได้เห็นกันนะ
ใช่ ผมว่าเสื้อปลายเสื้อจะวานน่าจะเปียกนะคุณแม่มันเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้นะครับยกขึ้นหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวมีควร
ครับ นี่ก็บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ นี่นะท่านผู้ชมครับก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือตรงนี้มันจะมีหินเล็กน้อยหินตรงนี้นะครับ ที่เหลือมันจะเป็นข้างในทะเลมันจะเป็นทราย แต่พ่อไม่กลัวเพราะพ่อมีรองเท้าสำหรับดำน้ำทะเล
ใช
หรือ่เดินเล่นในชายทะเลโดยเฉพาะนะฮะรองเท้านี้ เป็นรองเท้าสำหรับเล่นน้ำทะเลโดยเฉพาะนะครับแนะนำให้ซื้อเลยครับประมาณ100 บาท
ประมาณ100 บาท
นะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
100 บาทบ้านเราซื้อหมด อย่างน้อยคือเผื่อมัน คือถ้าเราอะไรบาดเท้าหรือว่าหินบาดเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปต่อไม่ได้เราจะเดิน
ใช่ค่ะ
อะไรมันจะแบบทุกอย่างมันจะ ลำบากไปหมดนะครับเราก็เลยโอเคซื้อเลยนะครับ จริงๆคือถ้าใครไม่ซื้อก็จะอย่างนี้ได้นะ ก็คือไม่ซื้อเราก็ใช้รองเท้า ธรรมดาได้แต่รองเท้าธรรมดาคือมันจะหวิดเขาเรียก ภาษาชาวบ้าน เรียกหวิดแต่จริงๆเขาเรียกอะไรนะคือมันดีดใส่หลังอ่ะ
มันจะกระเด็นใส่
มันดีดใส่หลังเรานะฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปสวยๆนะรับบรรยากาศริมทะเลนะครับ
ค่ะ
ครับนี่น้องจาวากับคุณแม่ก็ มาเดิน survey น่ารักน่ารักสวยๆอย่างนี้นะฮะ ครับ
คือแดดร้อนแต่ว่ามันมีลมเย็นๆตลอดเลยนะ
ใช่ ใช่จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะ ตรงนี้เพราะทางเข้าเพราะเข้ามาปั๊บเนี่ยคือน้องทหารใหม่ ถ้าเป็นที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาก็จะเก็บเงิน20 บาทสำหรับรถนะครับ หาดก็จะเป็นหาดอย่างนี้นะครับบรรยากาศริมหาดก็อย่างนี้เดี๋ยวคุณพ่อจะเดินขึ้นไปชายหาดนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
จะวะจะวะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งหันหน้าหันหน้ามาหันหน้า หนึ่งสองสามเอ๊
ครับ ก็ โชคดีของเรานะยิ่งเรายิ่งมาเที่ยวทะเลทะเลยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิ่มนะครับ
ใช ไป ไปลูกค่ะ อะไรอะคะลูก
ผู้เสฉวน
ผู้เสียเฉือน
ตัวสั่น
ไปครับ
ตัว
น่ามีปลาด้วยเห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นปลาไหม
เฮ้ยมันคือลูกปลา
ลูกปลาเล็ก
มันคือลูกปลา
น่ารักจังเลย
ครับตรงนั้นเหมือนเกาะอะไรไม่แน่ใจนะคุณแม่
เออเหมือนเป็นเกาะใหญ่มากเลยนะ
คือมัน ดูหาดเราเห็นหาดแล้วก็รู้เลยมันทรายต้องขาว
ทรายต้องขาวมาก
เลยอ่ะ จะให้ดูกล้องไกลๆอ่ะเผื่อ
ใช่แสมสารไหมเป็นไปได้ไหม
ไม่ใช่แสมสารจะมาอะไรตรงนี้
เอ้ยมัน
ไม่น่าใช่นะครับ
เออไม่แน่ใจ
เพราะว่าที่เนี่ยเกาะจะเยอะ
อืม
นะแสมสารเนี่ยคือเราต้องนั่งเรือไป7 กิโล
อ๋อมันมองไม่เห็นอาจจะมองไม่ได้เห็นใกล้ขนาดนี้เนาะ
ใช่อันนี้มันเกาะใหญ่
ไปเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลว่านี่เกาะอะไร
ครับ แล้วเหมือนเราจะว่ายน้ำหรือเดินไปได้นะเพราะว่าเนี่ยดูดิเห็นปะมันยังเห็นพื้นดินอยู่เลย
อืม ใช่ใช่เหมือนไม่ไกลมาก
ครับ
แต่มันไม่เห็นนิ่ม แข็งแข็งแถมอะไรก็ไม่รู้
ทรายแข็งไหม
ทรายแข็งไหมคะ
พ่อลองนะ ลองแบบ
ทรายแข็งนะ
ทรายที่นี่ทรายจะแข็ง
ทรายจะแข็งแล้วดูนี่จะว่าลูกปลาลูกปลาอีกแล้ว
ทราย จะแข็งกว่าหาดทรายแก้วหาดทรายแก้วทรายจะนิ่มกว่า
ใช่ค่ะ นั่นน่ะลูกน่ะข้างหน้าหนูเลยเห็นไหมคะลูก
เอาละครับบรรยากาศของทะเลก็ถามว่าประทับใจไหมที่นี่ผมว่าให้11ให้11เลย
<laughs>
นะครับ ให้11คะแนนเต็ม
ให้10 คะแนนเลย
10 นะ คือ ประทับใจเท่ากับหาดทรายแก้วเลย
หาดทรายแก้วเลยคือไม่แปลกใจเลยที่เข้ามาแล้วจะเห็นนักท่องเที่ยวมากันหนาตาขนาดนี้เนาะ
ใช่เพราะว่าหาดนี้มันหาดไม่ได้ใหญ่มาก
ไม่ได้ใหญ่มากอ๋อแต่ทรายอืม
พื้นที่ก็ประมาณ500 เมตรได้โดยประมาณนะเพราะมันอยู่แบบสองข้างภูเขาเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ทำให้แล้วก็แถมว่ามีเนี่ยมีเกาะอันนี้บังอยู่
อืม
ทำให้คลื่นอะ
ไม่แรงเนาะ
ไม่แรงครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนคือเหมือนเป็นอ่าว
เออเหมือนเป็นอ่าวนะแล้วก็มีเกาะอยู่ด้านหน้าคือด้วยทั้งวิวทั้งอะไรก็คือสวยหมดเลย
ครับ ก็ดีใจนะที่นักท่องเที่ยวแบบชอบมาหาดนี้กันนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะ
อืม
รูปก็สวยๆทั้งนั้นครับคุณแม่ว่าไง
ใช่สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆอันนี้แนะนำเลยนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกของเราที่มาหาดสอนะแต่ไม่ผิดหวังเลยนะ
สวยเนาะ จริง คือมาสัตหีบเราไม่เคยแวะมาเลย
ไม่เคยไว้หาดสอเลย
ไม่รู้ว่ามีอยู่ด้วยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะหลังจากหาดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาดเตยงามนะครับ
ค่ะอย่าให้โดนเสื้อนะ
พอเราไปหาดเตยงามแล้วเราก็จะลงที่หาดนางรำนางรองกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่หาดนั้นกันอีกหาดหนึ่งนะครับ
อ่ะ
ฉันไปเร็วนะ
เอาละครับ
อ่ะไปล้างมือก่อนล้างมือก่อน
คุณพ่ออยากจะไปดูบรรยากาศทางด้านนู้นบ้างนะครับ
อ่ะไป อ่ะล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนค่ะลูก
พี่จะว่าไง
พี่จวาพ่อกับแม่จะพาเพื่อนๆไปดูตรงนู้นพาเพื่อนๆไปดูตรงนู้น
หรือ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
อย่างนี้ไหมก็คือคุณพ่ออยากจะไปเดินแบบให้ชมบรรยากาศ
ริมนู่นใช่ไหม
ริมเจอพาลูกเดินอย่างนี้ก็ได้ดีไหม
อ่าได้ไปได้ได้
ครับ
เฮ้ยแม่หนูเจอเลย
เจอป่าใช่ไหมคะลูก
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ให้น้องจาวากับคุณแม่นะครับ เล่นน้ำทะเลไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้องอยากเล่นน้ำทะเลมากเลยนะครับ ลงทุกหาดเลยนะครับ ก็แอบดีใจแทน ทุกคนที่มาเที่ยวด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาหรือว่ายังตัดสินใจจะมาหรือว่าอยากจะเห็นภาพบรรยากาศก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถดูคลิปของคุณพ่อได้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะฮะใช่
นั่นหนูก็เห็นใช่ไหมลูกเห็นไหมที่มันว่ายอยู่เห็นไหมคะ
จะเน้นถ่ายทอดแบบเรียวๆนะฮะก็คือแบบ
อ๋อทั้งลูกปลา
สมจริงนะฮะไม่ตกแต่งอะไรเลย
เยอะแยะเลย
<laughs> เอาง่ายๆนะครับ อาจจะตัดเสียงที่พูดผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆออกนะครับ
จ้าเดี๋ยวเจอปู ด้วยนะ
ครับผม ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีตัดเสียงอะไรออกนะครับ ก็จะให้เห็นบรรยากาศจริง ๆนะครับ เผื่อก่อนที่ท่านจะมาหรือว่าท่านอยากจะมาแล้วแบบ จะหาดไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว ตรงอีกหาดหนึ่งไงลูก
ท่านผู้ชมครับก็ตรงนี้เมื่อกี้เราชมทะเลไปแล้วนะครับ เราเห็นแล้วแหละว่าทะเลเป็นยังไงเนาะทรายก็สวยนะครับ ก็ชายหาดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือ ชายหาดยังอุดมสมบูรณ์ยังเป็นอะไรแบบเดิมๆนะครับ ที่คุณพ่อพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า
หนูก็ต้องบอกแม่ด้วยสิตอนที่เราจะไปบอกแม่อย่าลืมของเล่นนะ
ไอ้ต้นนี้เขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็น ไม่แน่ใจนะคล้ายๆแบบผักบุ้งนะแต่มันก็ไม่ใช่ผักบุ้งนะ ก็คือมันจะขึ้นอยู่บริเวณชายหาดนะครับ สมัยนี้คือไอ้ต้นพวกนี้จะหายากแล้วครับ หาดที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
ได้ค่ะ
กันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้พวกนี้จะไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ ก็ ต้นนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะ ก็ยังจะเห็นอยู่ในโซนทางภาคใต้นะฮะทางนครอะไรอย่างเงี้ยภูเก็ตอย่างเงี้ยยังเห็นอยู่นะ แต่ต้องเป็นหาดที่ ไม่ใช่เป็นหาดดังๆนะ
อะไรคะ
หาดแปลว่าถ้ามีต้นนี้ขึ้นก็คือเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
เจออะไร
ชายหาดยังไม่ถูกทำลายนะครับ
ขยับ
นี่ฮะสนที่นี่มีลูกด้วยครับนี
แต่ว่าไม่
่ ก็ วันนี้วันที่ 30 เมษายนนะก็เป็นวันเสาร์นะครับก็มีนักท่องเที่ยวก็คือเนื่องจากสัปดาห์นี้เขาเรียกว่า
ปลามันชอบอยู่
long weekend ก็คือมันหยุด 3 วัน ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามา
ใช่เราเดินดูไปเรื่อยๆ
เที่ยว หยุดพักผ่อนมากินข้าวกับครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับ
หันเร็ว หันหน้ามาขอหนึ่งรูปสวยๆ เร็ว
ครับ นี่ดูนะฮะ ทุกคนก็เอาเสื่อมาปูนั่งรับประทานอาหารกันกับก็คือกับคนในครอบครัวนะครับ ฉะนั้นก็การเที่ยวแบบ เปิดแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้เราไม่กังวลเรื่องโควิดมากครับ
มาจูงมือกันจูงมือกัน จูงมือกันแล้ว
เดี๋ยว คุณพ่อจะให้ชมไปเรื่อยๆจนสุดเลยนะครับ ขออภัยนะครับ คือคลิปนี้มันอาจจะยาวนิดนึง แต่ว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศทั้งหมดเลยนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
เช็ดกระสุน
ความคึกคักของ นักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างนะครับ ไลฟ์สไตล์ของคนที่เที่ยวที่นี่นะฮะเนี่ยดูดิฮะ ไม่มันขึ้นตลอดเลยแปลว่ามันยังแบบ อุดมสมบูรณ์อยู่นะฮะนี่เอาละครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะเดินขึ้นไปนิดนึง นี่ครับ นี่ เห็นไหม ลมแรงลมก็ไม่ได้แรงมากก็คือมีลมตลอดเวลานะครับ นี่ครับ ทุกคนก็มารับประทานอาหารกัน
แต่นี่แม่จะไปถามเจ้าหน้าที่หน่อยว่าตรงนั้นคือเกาะอะไร
นี่ส่วนใหญ่แล้วสังเกตได้เลยว่าที่สัตหีบนี่ชายหาดจะมีต้นมะขามเทศนะ เยอะพอสมควรนะเราก็นั่งใต้ต้นมะขามเทศ
โอ้ยเดี๋ยว
รับประทานอาหารกันได้นะครับ หรือใครจะมาแคมปิ้งก็สามารถมาแคมปิ้งได้นะครับ บรรยากาศนะครับก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหาดนะ เดี๋ยวคุณพ่อจะไปดู ไป ถ่ายทอดให้ดูว่าร้านเนี้ย จะพาทุกคนไปดูนะที่เนี่ยมันมีร้านอาหารอะไรบ้างนะครับ
นั่นคือเกาะ ค
เอาละครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็น
ไหมคะ
ร้านที่อยู่หน้าชายหาดเลยนะครับก็จะมีห้องน้ำให้บริการ5 บาทนะครับ5 บาทนี่คือเป็นของทหารนะทหารเขาก็ดูแลจัดการบริหารพื้นที่ บริหารห้องน้ำไปนะครับร้านเป็นของเอกชนนะครับก็มาเช่าพื้นที่ทำร้านอาหาร ทำขายของขายไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ ครับก็จะมีเนี่ยร้าน หลากหลายอยู่เหมือนกันสำหรับนักท่องเที่ยวนะที่แบบมาแล้วแบบ กังวลว่าเอ๊ะจะมีร้านอะไรบ้างเนี่ยคือผมว่าบอกเลยว่ามีอาหารขายแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่า ก็สามารถที่จะพอรับประทานกันไปได้นะครับ แต่ก็จะเป็นร้านที่นั่งในร้านแบบนี้นะครับ
นะ
แล้วก็มีน้ำมีอะไรพวกนี้ฮะนี่ตรงนี้ก็มีลานจอดรถนะ ลานจอดรถที่เนี่ยคือเหมือนกับเขาจะแบ่งเป็น พีอ่ะเขาเรียกเป็นโซนไป
หาดสอนะคะน้ำใสไหมคะไหนบอกเพื่อนๆหน่อยแล้ว
ก็คือ 1 จุด2 จุด3 จุดคือมันจะเรียงไปเรื่อยๆนะครับก็คือจอดฟรีทั้งหมดนะครับ
ใสมากค่ะมานี่ค่ะมานี่
เราจอดรถฟรีนะฮะเราเอาใครมีเสื่อใครมีเก้าอี้ใครมีโต๊ะขนลงมานั่งกันได้เลยฟรีนะครับ ใครแบบเอ้ยบ้านที่แม่ไม่มีหรือมีแล้วขี้เกียจขนมา เราก็มาเช่าก็ได้สะดวกสบายมีบริการนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณพ่อไปถาม สมมุติว่าทุกคนแบบอ๋อมีนี่ฮะเช่าห่วงยางตรงนี้นี่จะ มีเช่าห่วงยางตรงนี้ด้วย ห่วงยางนี่เดี๋ยวถามราคานิดหนึ่งนะครับ
พี่จังหวัด
ห่วงยาง นี่ มีหลากหลายนะแบบเป็นสีสันสวยงามหรือเป็นสีดำก็ได้หรือเป็นยูนิคอร์นนะครับจะเช่าเสื่อก็ได้นะครับนี่เข้าห่วงยางนะครับนะ เสื่อนะครับมี3พับผืนละ20 บาททั้งวันไปเลยเหมานะครับ ถ้าเป็น4พับก็ โทษนะถ้า3พับ20 บาททั้งวันถ้าเป็นเสื่อแบบ4พับก็คือมันผืนใหญ่ขึ้นนะมันก็30 บาททั้งวันห่วงยางเล็ก30ห่วงยางกลาง40ห่วงยางใหญ่ 50ห่วงยางจัมโบ้60 ห่วงยางซุปเปอร์จัมโบ้คือซุปเปอร์จัมโบ้มันใหญ่แค่ไหนวะเนี่ยพ่อคุณพ่องงขอไปนี่แน่นอนนี่เขาเรียกว่าซุปเปอร์จัมโบ้ใหญ่มากครับ
เอามาเร็ว เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างตัวกันนะเดี๋ยวเราจะได้ไปกัน แล้วก็ ไป
ใหญ่เท่ากับล้อรถ10 ล้อเลยฮะ
ใช
ก็ 80 บาททั้งวันนะครับ
่
เอาละฮะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะประมาณ เที่ยงครึ่งนะก็จะมีนักท่องเที่ยว ค่อยๆมาเรื่อยๆนะ คือจริงๆแล้วคุณพ่อคาดการผิดเลยนึกว่าสัปดาห์นี้นักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับก็ไม่ได้เยอะแบบที่เข้าใจนะครับ เขาก็จะมีจุดแบบนี้คุณทุกคนก็สามารถนี่มีเปด้วยทุกคนก็สามารถที่จะมา ใช้บริการนวดได้นี่ การนวดเนี่ยก็มันจะเป็นแบบ การนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพสำหรับ ท่านผู้ชมนะที่อยากมาพักผ่อนแล้วก็อยากนวดด้วยก็คือ200 บาทต่อชั่วโมง นะครับ นี่ ก็ นวดไปนวดใต้ต้นไม้ใหญ่เลยเนาะก็ดี ครับ นี่สำหรับน้องๆหนูๆนะถ้าสมมติว่าอยากจะมาระบาย สีนะครับก็มาระบายสีได้ <laughs> ตั้งทุกวันไหมครับหรือว่าตั้งเฉพาะเทศกาล อ๋อครับผม นี่ก็ระบายสีอย่างนี้ได้นะครับนี่ให้ดูนิดหนึ่ง ครับก็เป็นกิจกรรมนะที่ว่ามาเที่ยวทะเลแล้วนอกจาก
อะไรนะคะ
เล่นน้ำทะเลก็มาระบายสีได้ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยว คุณพ่อก็จะขอเบรกแค่นี้เพราะเดี๋ยวไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนาะอ้าวสวัสดีค่ะน้องจาวา
สวัสดีค่ะ
ว้าว อันนี้คือขึ้นแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นอย่างนี้ก็คือหาดนี้เราไม่ลงเล่นน้ำเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเล่นไปดูหาดเตยงาม
แล้วก็อีกหลายหาดเนอะเราอยากไปสำรวจ
นะครับ
ให้ครบทุกหาดเลย
ใช่คือเราจะไปถ่ายทอดบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นอีกน้ำอีกหาดหนึ่งก็คือหาด
นางรำ
นางรำพร้อมกับรับประทานอาหารด้วย
อาหารใช่
วันนี้เราอยากกินหมึกอะไรที่มันชักชักดิ้นดิ้นอะ
หมึกอะไรคะจ๊ะวะ
ดิ้นดิ้นชักชักอะ ใช่ครับ นี่เห็นไหมก็จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะที่เขาแบบมาเรื่อยๆนะ ซึ่งอันเนี้ยทีแรกนึกว่าแบบไม่มีคน
เออนึกว่าคนจะน้อยนะ
เพราะทางเข้าแบบทางเข้าเหมือนกับเงียบๆ
ใช่ค่ะ
ครับ นี่เอาละครับ
มีครบเลยนะที่นี่นะ
ครบครับมีไอติมด้วยพี่จะว่า
ทั้งร้านอาหารร้านกินไหมลูกกินไอติมไหมคะ
เอาไอติมไหม
อยากกินบ้าง
คุณพ่อไปให้พี่จาวาดูมีทั้งเครื่องดื่มสำหรับผู้ใหญ่และของเด็กมีครบหมดทุกอย่าง
ใช่มีคาเฟ่นะคะใครคอกาแฟก็มีร้านกาแฟไว้บริการ
ครับ ใช่ใช่ใช่ แล้วไปดูซิไปสำรวจว่าไอติมที่นี่มีไอติมอะไรบ้าง
แม่เห็นมีตู้ไอติมวอลตรงนั้นด้วย
ไหน
นู่นหน้าร้านคาเฟ่
อันนู้นก็ได้ไปนู้นก็ได้
มีใครอยากกินวานิลาไหมเนี่ย
หนูค่ะ
ครับ
นี่
นี่
ชื่อร้านว่า
มีโอ้นี่ไงมีตั้งหลายอย่าง
โอ้ยแบบที่จวาชอบเลย
ใช่แล้ว
ไหนดูดิ
ครับก็คือเป็นไอติมแล้วก็มีการกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถดื่มได้ตรงนี้นะครับ โอเค คุณแม่
จ๋าอ่ะจะมาฝากเพื่อนๆหน่อยเร็ว ก็ถ้าเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ช่องของน้องจาวาซ่านะคะก็ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจของเราในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะคะ
กด subscribe กด ครับ
สำหรับวันนี้เราก็ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะบ๊ายบ้าย
บเย จาวาซ่า
จาวาซ่าจาวาจะมากินไอติมเนี่ยไปขึ้นมาเลือกไหม
โอเคครับ
ขึ้นมาเลือกไอติม
ก็คุณพ่อก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ให้คุณพ่อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาแบบไหนคะลูกเอาแบบไหน
อยากเอาแบบร้อยลีลา
วานิลาใช่ไหม